สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการยิง scope แดงล้วนในมือถือกันนะครับ จริงๆแล้ว scope แดงล้วนเนี่ยผมเคยสอนไปแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นการสอนในคอมนะครับ มีน้องๆหลายคนบอกว่าพี่ลองทำในมือถือดูสิ ในมือถือมันทำไม่ได้นะ มันทำยากนะ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมายิง scope แดงล้วนในมือถือ แล้วก็สอนวิธีการยิงด้วยนะครับว่ามันจะทำได้ไหม หรือว่าทำได้แค่ในคอมนะครับ ส่วนวิธีการสอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ คุณกำลังมองหาร้านเติมเพชรเกม Free Fire ที่มีคุณภาพกันอยู่ใช่ไหมครับ นี่เลยครับ พี บี Easy Shop นะครับ บริการเติมเพชรเกม Free Fire สะดวกปลอดภัยถูกกว่าเติมเองแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่สำคัญเนี่ยตอบไว ไม่เกรียนไม่โกงไม่ดึงคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่สนใจอยากเติมก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดต่อไปยังแฟนเพจได้เลย หรือใครที่หาไม่เจอผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไปเติมกันแล้ว ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูการดึงหัวแบบธรรมดากันก่อนนะครับ นี่คือการดึงหัวแบบธรรมดานะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้เทคนิคนะครับ จะเห็นว่าเม็ดแรกเนี่ยยังไงมันก็ติดขาวนะครับ ไม่มีทางที่เม็ดแรกมันจะโดนหัวได้เลยสำหรับปืนพวก เอ อาร์ เอ เค แบบนี้นะครับ ที่ไม่ใช่ เอส วี ดี เอส เค เอส อันนั้นมีโอกาสที่จะเม็ดแรกเข้าหัวได้อยู่นะครับ ส่วนใครที่แบบยิงเม็ดแรกแล้วเข้าหัวเนี่ย หัวแรกอาจจะฟลุกอาจจะบังเอิญไปโดนก็ได้นะครับ แต่ถ้ายิงได้สองหัวติดกันเนี่ยผมรับรองว่าคนนั้นเนี่ยน่าจะใช้โปรนะครับ ซึ่งมันยากมากๆที่จะทำให้เม็ดแรกมันเข้าหัวศัตรูได้ คนที่เล่นแนวไฮไลท์เนี่ยน่าจะรู้ข้อนี้ดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมเองก็เห็นไฮไลท์ของบางคนเนี่ยที่ยิงเม็ดแรกเข้าหัวสองตัวติดนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นโอกาสหนึ่งในล้านหรือไม่ก็โปรนะครับ เอาละครับมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำดีกว่านะครับว่าทำยังไงให้มันไม่ติดขาวแบบนี้นะครับ การวางเป้า scope แดงล้วนนะครับ ให้เราวางไว้ตรงไหนก็ได้ตรงหน้าจอนะครับ ขอแค่ให้ scope ไปแล้วมันเข้าตัวก็พอนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผม scope ไปเนี่ยต่อให้มันอยู่มุมซ้ายหน้าจอ ขวาหน้าจอหรือบนหรือล่างหน้าจอก็ตามนะครับ เวลา scope ไปปุ๊บมันจะเข้าตรงกลางอกพอดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เวลาผมวางล่างมันก็เข้ากลางอก วางบนก็เข้ากลางอกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องวางตรงมุมไหนก็ได้นะครับ ขอแค่ไม่ไกลเกินตัวเกินไปนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรา scope แล้วเดินซ้ายหรือเดินขวาก็ได้นะครับ สมมติว่าถ้าศัตรูไม่ได้อยู่กับที่เนี่ยศัตรูเดินซ้ายนะครับ เราก็ scope แล้วก็เดินไปทางซ้ายนะครับ ถ้าศัตรูเดินขวาเราก็ scope แล้วก็เดินไปทางขวานะครับสำหรับวิธีนี้นะครับนี่ครับ scope ปุ๊บแล้วก็เดินนะครับ เดินไปก่อนก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องกะก็ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาลองยิงดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ scope เดินยิงดันนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะไม่โดนอะไรเลยนี่นะครับ อันนี้คือดันด้วยนะ ดันขึ้นแบงค์บนด้วยนะครับ เวลายิงนี่นะครับ ไม่โดนตัวไม่โดนอะไรเลย อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าเม็ดแรกอะยังไงมันก็ไม่มีทางเข้าหัวนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคือเอาเม็ดแรกเม็ดที่สองก็ได้นะครับ ออกไปนะครับ เบี่ยงวิถีกระสุนออกไปข้างนอกลำตัวนะครับ มันจะได้ไม่โดนตัวนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมว่าผมเบี่ยงกระสุนแบบว่าออกไปทางขวาเดินขวาก็ออกทางขวานะครับ แต่เวลาใช้งานจริงเนี่ยผมจะไม่ได้เดินค้างก็แบบนี้นะ ผมจะใช้แค่จึกเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อเบี่ยงกระสุนเม็ดแรกให้ออกไปแค่นั้นเองนะครับสำหรับการใช้วิธีนี้นะครับเราก็ฝึกไปเรื่อยๆพยายามอย่าให้โดนตัวนะครับก็แปลว่าสำเร็จแล้วนะครับสำหรับเม็ดแรกเนาะแต่มันยังไม่จบเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ นี่นะครับ scope เดินดันนะครับ scope เดินดัน scope เดินขวาดันเห็นไหมครับว่ามันจะเข้าหัวนะครับเอาเม็ดแรกเบี่ยงออกไปเรียบร้อยแล้วที่เหลือเนี่ยต้องพยายามดันให้มันเข้าหัวเองนะขั้นตอนนี้เนี่ยต้องใช้ทักษะในการฝึกเองนะครับอันนี้มันไม่ใช่ trick หรืออะไรแต่เป็นประสบการณ์กับฝีมือล้วนๆนะครับถึงจะดันได้ซึ่งให้ผมดันไปที่สองแบบว่าเข้าหัวสองนัดติดเนี่ยในมือถือผมยังทำยากเลยนะเรียกว่าแทบจะทำไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าคนที่ร่างแบบชำนาญดันแบบชำนาญอยู่แล้วเนี่ยน่าจะทำได้นะครับนี่ผมมาสอนเม็ดแรกให้มันเข้านะครับเดี๋ยวผมจะลอง slow ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการทำจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับว่าเม็ดแรกมันไม่เข้าอะไรเลยแล้วเม็ดต่อไปถึงจะเข้าหัวนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ trick นี้ลองดูอีกทีนึงนะครับ เห็นไหมครับเม็ดแรกไม่เข้าอะไรเลยเม็ดต่อไปก็เข้าตัวนะครับนั่นเพราะผมกากนะครับดึงไม่ขึ้น <laughs> มาดูต่อนะครับนะเห็นไหมครับเม็ดที่สองมันถึงจะเข้าหัวเม็ดแรกเนี่ยมันไม่มีทางนะครับเรียกว่าแทบจะไม่มีทางที่มันจะเข้าหัวเลยเพราะฉะนั้นผมจึงสอนให้ trick นี้เนี่ยเป็นการเบี่ยงกระสุนออกไปก่อนและให้เม็ดที่สองเนี่ยมันเข้าหัวนะครับส่วนเม็ดที่สามมันจะเข้าหัวหรือไม่ขึ้นอยู่กับฝีมือนะครับของแบบนั้นเนี่ยไม่มี trick นะครับมีแต่การดึงขึ้นเองนะครับแล้วก็ใช้นิ้วในการดึงเอาเองนะครับเรียกว่า trick หรือเทคนิคเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับขึ้นอยู่กับฝีมือล้วนๆเลยนะสำหรับช็อตนั้นแล้วก็เวลาในการฝึกฝนด้วยนะครับที่สำคัญเนาะแล้วก็ปืนที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็น เอ เค SCAR เอ็ม โฟร์ อาร์ค นะครับปืนอะไรก็ได้นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็ได้แต่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันค่อนข้างทำยากมากนะครับเพราะว่ากระสุน เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนี่ยมันค่อนข้างตรงนะครับการที่เราจะเบี่ยงกระสุนเม็ดแรกของมันเนี่ยค่อนข้างยากก็มากนะครับปืน เอ เค เนี่ยน่าจะทำง่ายมากแล้วก็รองลงมาก็เป็นพวก อาร์ค เอ็ม โฟร์ SCAR นะครับส่วน เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนี่ยแนะนำว่าให้ฝึกอันสุดท้ายเลยก็ได้นะเพราะว่ามันยากมากจริงๆนะครับการเบี่ยงกระสุนของมันเนี่ยเป็นปืนที่แบบตรงเวอร์เลยนะครับ ส่วนความแรงในการดึงขึ้นนะครับเรียกว่าดันแทบจะทะลุจอเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็แนะนำให้ยิงเนี่ยกดปุ่มใต้ล่างสุดของปุ่มยิงนะครับมันจะได้ดันขึ้นแบบง่ายๆดันขึ้นแบบได้สุดนะครับเต็มที่นะครับเห็นไหมครับเวลาดันเนี่ยเรียกว่าของผมเนี่ยแทบจะขึ้นฟ้าขึ้นไปแล้วนั่นแหละนะครับยิงนกไปหลายตัวด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามัน scope แล้วลากไม่โดนนะครับแต่มัน scope ไปเนี่ยยังไงมันก็ล็อกตัวอยู่แล้วนะครับการที่จะดึงในมือถือให้มันเกินเนี่ยค่อนข้างยากนะครับส่วนมากจะติดตัวมากกว่าแนะนำว่าต้องเป็น DPI สูงๆเท่านั้นนะครับมันถึงจะทำได้นะครับนี่ครับกระตุกให้สุดดึงให้สุดนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นการควบคุมการดึงแล้วเนาะนะครับอันนั้นต้องไปฝึกเอาเองนะครับ DPI ที่ผมใช้นะครับเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ทุกอย่างในเกมเนี่ยหนึ่งร้อย หมดเลยนะครับแนะนำว่าให้ปรับ DPI ให้สุดนะครับมันถึงจะดึงได้ง่ายนะครับดึงขึ้นได้นะครับถ้าเกิดว่าใช้ DPI น้อยๆเนี่ยมันดึงยากมากนะครับสำหรับการใช้ scope แดงล้วนนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการทำ scope แดงล้วนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเป็นความรู้ใหม่เลยหรือใครที่ไปดู scope แดงในคอมแล้วก็อาจจะรู้แล้วแต่ใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยอาจจะยังไม่รู้สำหรับ trick นี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรเนี่ยรอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ